นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบขอบคุณมากนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมน้องหล่อก็ จะได้ขับรถนะครับผมขอบคุณมากๆครับทักทายกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม นัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว
เออ
แล้วก็นัว
อืม
เฮ้ย ฮ่า
ขอบคุณอย่างแรงนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อืม
สิวะ มาก็สาม เนี่ย
ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบนัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว แล้วก็นัว
อืม
เฮ้ย
ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยามเช้านะครับยามเช้าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อ้าวฮะ
ว้าว
อืม
ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม
อืม อืม
คือควาย
อืม นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> ยามเช้านะครับยามเช้าเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> นี่ครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่สีเป็นสีกำลังใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม นัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว แล้วก็นัว
อืม
เฮ้ย
อืม
สี่ มาก็สาม
หลังใหม่ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบ
สี่ มาก็สาม
ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ้าวลูกฮะ
ว้าว
อืม
ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม
อืม อืม
คือควาย
อืม อืม
สี่ มาก็สาม
นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับเอองัวงัว นะครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่สีเป็นสีสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผม
สี่ มาก็สาม
นัวนัวอยู่นัวเนี่ยนะ
ช่วยช่วยนัว
เออ
แล้วก็นัว
อืม
เฮ้ย
ตอนนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังเลนนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นสองเลนเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
เฮ้ มาแล้วก็ ลิงไม่ว่าอะไรที่โมดีสุดเลยมั้ง
กำลังใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผมวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผม มา
ได้ဟုတ်တယ်
ว้า นะครับชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับ ที่ ยังไม่มีความเจริญที่สีเป็นสีตอนนี้
เนี่ย
ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังตอนนี้
เนี่ย
ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมนัวนัวอยู่นัวเหรอ
ကျွဲကျွဲညွ န်းဟုတ်ကညွန်း
เออ อืม
ဟဲ့ဟဲ့ညွန်း
ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะเอองัวงัว ทักทายกันหลังไมค์ <laughs> เพื่อนๆที่มาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ้าวลูกฮะ
ว้าว
อืม
ว้าวว้าว อันนี้ก็ควายใช่ไหม
อืม อืม
เป็นควาย
อืม ขอบคุณมากๆครับทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> เลนนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นสองเลนเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
ဟဲ့ မလာကိုလင်းမိပါလားဒီမိုဒီစက်ကလေးမဆို
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้
เนี่ย
ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางครับชาวอีสานบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะเอองัวงัวกำลังใจให้นะครับผม ดูบรรยากาศ ข้างทาง ต้นไม้ใบหญ้านะครับผม ความสวยงามครับผม นี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> เออลูก
ว้าว
อืม
ว้าวว้าว อันนี้คือควายใช่ไหม
อืม อืม
เป็นควาย
อืม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวครับผม วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับนี่ครับถนนสายบ้านๆก็จะตึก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 หน่อยนะครับผม <laughs> แรงนะครับผม